ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวแม่พันธุ์นะครับพี่น้องครับถือว่าเป็น
งัวแม่พันธุ์ครับอันนี้ บามันเลือดร้อยเลยครับเราตัวนี้ครับ
เดี๋ยว นี่นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็อันนี้เป็นงัวของไอ้พ่อใหญ่เพชรนะครับพี่น้องครับ
ครับอันนี้คือเป็นงัวของหลานผมนะครับเด้อ
อ๋อ
ถึงผมเป็นงัวผมนะครับเด้อหลานมันเลี้ยงไว้ตั้งแต่น้อยแล้วครับได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง ครับได้ลูกแล้วตัวหนึ่งเป็นตัวผู้ตัวนี้ตัวที่สองนี่เขาก็ทับเลยครับเด้อเขาก็ทับเลยครับสูงความสูงมันก็155บวกลบเลยครับเด้อ
ครับ ใส่ 155บวกลบอันนี้แม่พันธุ์ตัวใหญ่เลยนะครับ
ครับแม่พันธุ์
อันนี้ใส่ CY096 นะครับพี่น้องนะวันที่ผสมนะครับพี่น้องครับผสมวันที่2กันยาด้วยครับเดี๋ยวเห็นในใบอันนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องครับ
ครับ มีใบมีหลอดให้ครับ
2กันยานะครับ2564นะครับพี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้งัวแม่พันธุ์ตัวนี้ถือว่าเป็น วัวที่ลำตัว ยาวนะครับพี่น้องครับสูงใหญ่นะครับ150บวกครับพี่น้องนี่นะครับเด้อ
150 บวกแล้วครับ
เอาเดี๋ยวสิพายางวนเบิ้งส่วนหนานะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหนาผู้ใดอยากจะได้กติท้ายให้เห็นชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เด้อไล่กว้างหนะกว้างดีตะไนครับพี่น้องครับแข้งขาหรือว่าขอบหูนี่ติดดำติดโบดเหมือนเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มีมาให้ตัวเดียวแข็งๆของพ่อใหญ่เพชรนี่เราออกนอกสถานที่มาเห็นหลานนะครับพี่น้องอันนี้เป็นของว่าหลานนะครับเด้อ
ครับเป็นนี่เป็นงัวหลานนะครับแต่ว่าพอไงว่าทายทำให้ด้วยครับเด้อ
นี่ ครับตอนหลานอยากขายมันเถอะ
คุณ หลานมันที่ขายครับนั้นได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
นี่ นะครับ ครับ
ได้เป็นลูกตัวผู้ขายไปแล้วนะครับเด้อ
ครับ
ต่อไปเดี๋ยวห้องก็ติดทับด้วยครับเด้อ
เห็นแล้วเจ็บ
คุณหลานเพิ่นว่าอยากขายก็เลยให้ทางคุณบุญชูนี่เพิ่นมาทายให้ด้วยครับเด้อ
หลานเพิ่นอายกล่องแล้วพี่น้อง
ถ้าอยากต่อรองอย่างก็โทรหาพ่อใหญ่เพชรก็ได้คือกันนะครับเด้อ
ครับ เอาโทรหาเลยพ่อเพชรนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งส้นท้ายกันพี่น้องเนาะนี่เบิ้งการเดินการยางนมซีเต้าอยู่ด้วยครับผมเบิ้งนะครับตัวนี้เป็นง้อตัวใหญ่เฟรมใหญ่เลยนะครับพี่น้องนี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับเนาะ ดีนะครับเด้อเราจะให้เบิ้งทายยางไปน้ำนะครับเนาะเบิ้งด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อ ตัวใหญ่ดีดีครับพี่น้องครับนี่ ผู้ใดสนใจ อยากจะได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละตัวใหญ่ๆนะครับเด้อ เอาพอว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าไว้99,000ครับ
99,000นะครับผสม CY096 ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ เป็นลูกง้อได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อ
นี่
นี่คือ
ตัวใหญ่นะครับพี่น้องเด้อมาเบิ่งตัวจริงก่อนครับพี่น้องครับ
เลี้ยงงามบ่ต้องห่วงนะครับเลี้ยงงามเลี้ยงไงครับ
นี่หลังตรงดิกนะครับบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิหยังเลยครับ
ไม่มีตำหนิเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ
ครับ นมกับซีเต้าบ่มีตำหนิหยังสักอย่างครับ
ผู้ใดอยากจะได้นะครับเบิ้งทรงยืนเอารถพี่น้องครับอันนี้ตัวใหญ่มากเด้อครับพี่น้องเด้อ เอาใครอยากจะได้ก็มาเอาอยู่นี่
ครับ
เอาไอ้พ่อเพชรฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่ให้น้องกันนะครับ
ฝากเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ของพ่อใหญ่เพชรครับ097-1355872 ครับ
ครับอันนี้เป็นแม่พ่อใหญ่เพชรของแท้ป่ะครับนี่คือบ่มีหมวก
เป็นพ่อใหญ่เพชรตัวแท้แล้วเรื่องมาหมวกมากครับเรื่องมาหมวกมากครับ
<laughs> ตัวจริง
ถ้าตัวจริงตัวแท้ๆก็ต้องใส่หมวกครับอันนี้เรื่องมาหมวกมาก
ลืมหมวกมากครับพี่น้อง
ครับพอมาทายทำให้หลานกันครับหลานมันอยากขายก็เลยมาทายทำให้ตัวนี้คือย้ำอีกทีบ่เป็นงัวพ่อใหญ่เพชรเด้อครับเด้อเป็นงัวหลานแต่ว่าสามารถโทรต่อรองครับ
ครับ
พอได้เด้อครับเด้อ
บอกเจ้าของง้อออกกล้องเพิ่นก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยอยากอาย
หัวบอกกับเพนรอมากคนเลยบอกกล้องครับ
<laughs> อยากอายกล้องนะพี่น้องนี่พอเพชรเราก็พามาเบิ่งง้องามนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆครับผมนี่แหละพวกจิ๋มกว้างดีตะไนครับพี่น้องครับท้ายนี่เดี๋ยวให้เบิ่งพวงนมนะครับเนาะนี่ เห็นชัดบ่ครับพี่น้องครับบุญชูที่ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเนาะนี่แหละ ตัวใหญ่ดีสวยมากเหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์เฟรมใหญ่มากอันนี้เปิดบ่ถึงแสนนะครับพี่น้องครับ
บ่ถึงแสนครับ99,000ครับ
99,000นะครับพี่
ต่อรองได้อีกอันนี้เป็นงัวหลานนะครับเด้อบ่ได้มีของแจกของแถมนะครับเด้อ
อันนี้บ่ได้
ต่อกันตามสบายครับ
ครับของแจกของแถมไม่มีนะครับเด้องัวหลานเฟรม
ของแจกของแถมบ่มีเด้อครับเด้อ
ใหญ่ๆแบบนี้แหละเอาใครอยากจะได้กลับมาโทรหาพ่อใหญ่เพชรคือเก่าเหรอครับพี่น้อง
โทรหาเพชรได้ครับเพชรนำหนึ่งครับโทรหาเพชรนำหนึ่งได้เลยครับ
นี่ น้ำเหนียงถือว่ายันดีนะครับพี่น้องหนังหนาขาดำหูดำนะครับเนาะ
ครับ
ตัวใหญ่มากหลังตรงดิกครับพี่น้องครับอยากจะได้แบบนี้ก็มาเอานะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ เบอร์โทรก็
นี่
ลงไปตามเดี๋ยวคุณผู้ช่วยลงให้นะครับ
ครับผมเนี่ยขึ้นอยู่หน้าจอนี่นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ ครับ 097-1355872ครับ
อ๋อมันสูงเดี๋ยวผมได้ข้างหลังถึงพี่น้องเอาให้เบิ้งโดนๆเนี่ยครับพี่น้องครับเพื่อพี่เพื่อน้องผู้เพิ่นอยู่ทางไกลบ่ได้มาเบิ่งนะครับเนาะนี่แหละ
ครับ ครับผม
กีบเล็บก็ดีๆอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
เลี้ยงงามสุดยอดแล้วครับเลี้ยงงามสุดยอดงัวตัวนี้ว่ามีตำหนิยังครับ
กีบเล็บดีๆอยู่ครับพี่น้องครับ เอาพี่น้องครับจังในคลิปนี้ผมก็ ขอจบไว้ที่งัวโตใหญ่ๆตัวนี้แหละครับพี่น้องครับก็เอาขอสวัสดีครับพ่อเพชรครับ
ครับผมครับผมครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง